เรียกกุ้งแล้วก็มาเอาไปก้อยเด้อ ไปเบิ่งไฟอีกเด้อจูไฟเขาให้ก่อน ตัวงามพร้อมตัวกุ้งนี่หอยอีกหน่วยหนึ่ง นี่ หน่วย สองโลกว่า สิอยู่บ่ทันละ ได้ทิพว่า เรียกกุ้งแล้วก็มาเอาไปก้อยเด้อ ไปเบิ่งไฟอีกเด้อจูไฟเขาให้ก่อน ตัวงามพร้อมตัวกุ้งนี่หอยอีกหน่วยหนึ่ง ตัวงามพร้อมตัวกุ้งนี่หอยอีกหน่วยหนึ่ง เรียกขี้เหนียออกจ้ะ จ้ะตัวกุ้งมัน จ้ะ ว่าแม่นหน่อยๆเพื่อนๆเอ้ยเครื่องถัง จ้ะ
ติดหลายครับทุกเดียวที่ใกล้ๆ
กุ้งตัวงามงาม เรียกขี้เหนียออกจ้ะ จ้ะตัวกุ้งมัน บ่มีขี้เหนียมีอย่างเลย ขี้เหนียน้อยมาก จ้ะ ว่าแม่นหน่อยๆเพื่อนๆเอ้ยเครื่องถัง จ้ะ
ที่หลายครับทุกเดียวที่ใกล้ๆ
เรียกกุ้งแล้วก็มาเอาไปก้อยเด้อ ไปเบิ่งไฟอีกเด้อจูไฟเขาให้ก่อน บ่มีขี้เหนียมีหยังเลย ขี้เหนียน้อยมาก เรียกขี้เหนียออกจ้ะ เนี่ยส่งกุ้งเมื่อนั่งไม่เยอะบ้าง แต่อันเนี้ยเยอะทุกอันเลย บ้างไม่เยอะบ้าง แต่อันเนี้ยเยอะทุกอันเลย บ่มีขี้เหนียมีหยังเลย ขี้เหนียน้อยมาก เรียกขี้เหนียออกจ้ะ เนี่ยส่งกุ้งเมื่อนั่งไม่เยอะบ้าง แต่อันเนี้ยเยอะทุกอันเลย บ่มีขี้เหนียมีหยังเลย ขี้เหนียน้อยมาก เรียกกุ้งแล้วก็มาเอาไปก้อยเด้อ ไปเบิ่งไฟอีกเด้อจูไฟเขาให้ก่อน มาเด้อมาเอากุ้งไปก้อยจ้าเพื่อนๆจ้ะ เรียกขี้เหนียออกจ้ะ เนี่ยตัวกุ้งมัน กุ้งตัวงามงาม บ่มีขี้เหนียมีอย่างเลย ขี้เหนียน้อยมาก ตัวงามพร้อมตัวกุ้งนี่หอยอีกหน่วยหนึ่ง มาเด้อมาเอากุ้งไปก้อยจ้าเพื่อนๆจ้ะ กุ้งตัวงามงาม จ้ะ ว่าแม่นหน่อยๆเพื่อนๆเอ้ยเครื่องถัง จ้ะ
อธิบายครับทุกเกี่ยวที่ใกล้ๆ
กุ้งตัวงามงาม จ้ะ ว่าแม่นหน่อยๆเพื่อนๆเอ้ยเครื่องถัง จ้ะ
อธิบายครับทุกเกี่ยวที่ใกล้ๆ
นี่ หน่วย สองโลกว่า สิอยู่บ่ทันละ ได้ทิพว่า วันนี้บ่ใครมีขี้เหนียดอก มาเด้อมาเอากุ้งไปก้อยจ้าเพื่อนๆจ้ะ บ้างไม่เยอะบ้าง แต่อันเนี้ยเยอะทุกอันเลย นี่ ห่วย สองโลกว่า สิอยู่บ่ทันละ ได้ทิพว่า จ้ะ บ่แม่นหน่อยๆเพื่อนๆเอ้ย